ใครยังไม่มีอาหารเย็นวันนี้จัดเลยพี่น้อง แซ่บอีหลี คิดอยากมาหลายมื้อแล้ว เพิ่นหัวแต่เปิด เพิ่นปิดบางอย่างนี่เลยบ่ได้กิน สวัสดีจ้า มื้อนี้มารอบค่ำๆพี่น้องบ่แม่นหยังดอก คิดอยากแกงเห็ดจ้า เบิ่งดูนี่ ไปซื้อมาร้อนๆเลย ถุงนี้ห้าสิบบาท พี่น้องเอ้ยอยากกินแกงเห็ดบ่ต้องหาแกงเอง <laughs> สะดวกสบายคักเพิ่นมีเห็ดขายพร้อมยามมื้อแลงนี่อยากกินซดร้อนๆถุงนี้ห้าสิบบาทจ้า
ตามฤดูกาล
มีฮอดไข่มดแดงพร้อม ซื้อมาแต่ร้านแกงเห็ดเพื่อสุขภาพหน้าโรงพยาบาลเพ็ญจ้ะ อยู่แถวๆอั่นข้างๆเซเว่นใหญ่ล่ะพี่น้อง คนอำเภอเพ็ญน่าจะเคยเห็นอยู่ เพิ่นขายยามมื้อแลงแหม ขายเฉพาะช่วงเย็นจนถึงประมาณสองทุ่มนี่แหละ ป๊าดเบิ่งดูล่ะ แกงใหม่ๆร้อนๆเลยนี่ มักอันใดก็สั่งเอาเลย มักเห็ดหยังบ่มักเห็ดหยังสั่งได้จ้ะ ป๊าดพี่น้องเบิ่งน้ำขุ่นอั่วๆดีดี เบิ่งช้อนข้อยบัดนี้ ต้องซิมน้ำก่อน อื้อหอม หอมปลาแดก อืม แซ่บ แซ่บคือเราแกงเองนี่ล่ะพี่น้อง รสชาตินัว อืม อืม สมอยาก อากาศร้อนร้อนใส่ร้อนร้อน น้ำยอกต้องเอาน้ำบ่ง อืม คิดอยากไหม ไม่แห้ง อืม กินกับข้าวเหนียวค่ะแต่ว่าข้าวเหนียวบ่ได้นึ่งมื้อนี้ซื้อมาเป็นห่อเลย อืม มามาพี่น้องกินข้าวนำกัน อืม เมนูเพื่อสุขภาพจริงๆอันนี้ มันบ่มีอั่น เนื้อบ่มีไขแหม ผู้ใดบ่ทันมีเมนูยามมื้อแลง ใครยังไม่มีอาหารเย็นวันนี้จัดเลยพี่น้อง แซ่บอีหลี คิดอยากมาหลายมื้อแล้ว เพิ่นหัวแต่เปิด เพิ่นปิดบางอย่างนี่เลยบ่ได้กิน อืม แกงเห็ดรวม อืม เห็ดเฟียง อืม เอาข้าว เอาข้าวจุ่มลงจั่งซี้แฮ่งแซ่บบัดนี้ เอ้า เห็ดเข็มทองก็มี อืม อันนี้ลูกโดด ลูกโดดเพิ่นหั่นครึ่งให้อยู่ คันสิใส่เบิดหน่วยก็สิจวดคักโพดเนาะ หั่นครึ่งมาพอดี อืม แซ่บ อืม อืม เธอรุ่นอย่าไปยากเฮ็ดกินเองเด้อพี่น้อง ซื้อเอามึงแหน่ จักอีหยังแหน่บ่ได้หาเตรียมเครื่องยากสำบาย อืม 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 ปกติก็บ่ค่อยได้เฮ็ดกินเดะแกงเห็ดก็ดาย มันหลายอย่างเนาะ อืม อันนี้บ่เฮ็ดให้แล้วสำบายคัก อืม มีแรงอีหลีพี่น้อง <laughs> ซดร้อนร้อนยามมื้อแลง อืม อืม อืม